เป็นไงบ้างวันนี้โอ๊ยมาให้กำลังใจด้วย
เออดอกไม้ช่อโต
ใช่ จากหลาย ๆ ท่านค่ะ
เออ
ไม่ได้แค่พี่อเล็กคนเดียวมีพี่ ๆ ในวงการบันเทิงแล้วก็เพื่อน ๆ จากเอ่อประเทศอังกฤษก็เอามาให้ด้วยค่ะ
อันนี้คือเขาบินกลับมาจากไต้หวันเลยเหรอ
เพิ่งกลับมาถึงค่ะ
อืมมาเลยอ่ะ
ไม่พักไม่ผ่อนเลยเนอะมาถึงมานี่เลย
ก็เหรอ
แปลกๆอีกแล้ว
แปลกแปลก
ก็บอกว่าไม่พักไม่ผ่อน
เดี๋ยวนะ
ไปกำลังใจ
บทสัมภาษณ์ไม่ให้เกียรติผมสั้นเลย เรามันนางเอกปะเนี่ย
นางเอกนางเอก
ก็ได้พักอยู่ค่ะเขาเขากลับมาถึงเมื่อวาน วันนี้เขาก็ไปถ่ายรายการอาหารของอเล็กมา แล้วก็มาที่นี่ต่อ
แต่อเล็ก
เดี๋ยวมาพักในโรงนี่แหละน่าจะหลับ
ตอนนี้แบบอเล็กกล้ามโตมากเลยอ่ะโบ
ใช
มั่นเป็นมันห่วงไหมหรือว่ายังไง
ไม่ห่วงเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ชื่นชม
ไม่จริงหรอ
ใช่
หนูชื่นชมเยอะเลยนะพี่โบ
ดีค่ะดีดีเพราะว่ามันก็เป็นความตั้งใจของเขาที่เขาทำโอ้โหหนูเห็นแบบทั้งกินอาหารทั้ง
อืม
เอาละค่ะพี่
เอาโอเค
อ๋อเลย
ไปกินอาหาร
ทั้งทั้งทานอาหารแบบว่าค่อนข้างคลีนมากๆ แล้วก็
อืม
บวกกับทำงานหนักมาก ๆด้วย แล้วก็ หลาย ๆ อย่างคือหนูอะรู้สึกว่าภูมิใจแหละที่ที่เขาแบบ ได้หุ่นที่ออกมาแบบแบบนี้อะไรเงี้ย
จริงจริงจริงๆเวลาเขาเล่น
ออกกำลังกายหนักแค่ไหน
หนักมากหนักมาก
อย่างนี้เขามีการส่งของให้เราเช็คไหม
เอ้ย
ของอะไรวะพี่
หมายถึงแบบว่ากล้าม
ผลงานผลงานไงผลงานเออ
โบคิดเหมือนพี่อีกแล้วนะ
อ๋อแต่เขาไม่ส่งมาให้เช็คด้วยเวลาเขาออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเขาก็จะแบบให้พี่เทรนเนอร์อะค่ะ ส่งส่งรูปเขาเรียกว่าถ่ายรูปให้แล้วก็ส่งให้ดูว่าเฮ้ยพี่แบบกล้ามตรงนี้มาแล้วนะหลังพี่แบบ muscle ตรงนี้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆอย่างเวลาเขาลงนี้เรามีแบบว่ายังไงบ้างเพราะคนจะเข้ามาไฟลุกตลอดเวลา
สะใจดีค่ะ
อ่ะสะใจยังไงอารมณ์มันเป็นยังไงนะ
หรอ สะใจยังไงเหมือนผู้ชนะ
ก็
เสียงในหัวมันบอกเราว่าอะไรตอนที่เห็น
<laughs> เป็นอย่างเงี้ย
หรอ ฟิวผู้ครอบครองให้คนเดียว
มันน่าจะหัวเราะอะมันแบบ
เออ
<laughs>
เราไม่เราไม่ห่วงเลยเหรอเวลาคนมาชื่นชมแบบโอ้ยใหญ่จัง
ก็ใหญ่จริง
ส่วนไหนใหญ่
หัวไหล่
อ่
กล้าม
อ่าเออ
า
อก
เออ
หัวไหล่
เออ
กล้ามหลัง
อ่าแต่จริงเรากลัวไหมว่าเขาจะใหญ่ไปกว่านี้
เออ
ไม่น่าใหญ่ไปกว่านี้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะเรามา
เพราะว่าตัวพี่เล็กเองเฮดเขาอยากจะให้มัน lean lean ของของ lean lean อะไรเงี้ยก็เลยแบบจำเป็นต้องผอมลงเร็วมากๆด้วย
เออแสดงว่าแค่นี้โบก็ happy แล้ว
happy หมดเลยค่ะ ต่อให้เขาจะไม่ได้กล้ามเนื้อชัดเท่าทุกวันนี้ก็ก็น่ารัก
อืม
อ่ะแล้วเราชอบแบบไหนมากกว่ากันชอบแบบตอนที่เขาแบบ
ชอบแบบจำมัมหรือว่าชอบแบบ
เออ
ชอบแบบเขา
อืมชอบทุกอย่างที่เป็นเขาอย่างนี้เหรอคะ
ชอบทุกอย่างบางอย่าง ก็เริ่มหมั่นไส้ บางอย่างก็ชอบบางอย่างก็ไม่ชอบละ
อืม
เออ
ช่วงนี้เขาภูมิใจกับร่างใหม่ของเขายังไงบ้าง
โอ้ภูมิใจมาก พี่เคยเห็นคลิปที่แบบว่าคนออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอสะกิดเพื่อนป่ะแล้วก็
หรอ
อย่างเงี้ย
ทุกวันเลยปะ คงทัก
จะจะเบ่งแล้วก็ให้บีบแล้วก็เออแข็ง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 แรงมาก
อ่า
แล้วก็ต้องอู้ว้าวอย่างเงี้ย
แต่เราไม่กลัวใช่ไหมผู้ชายร่างใหญ่ผู้ชายกล้ามใหญ่อะไรเงี้ยโทษครับ
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าช่างแต่งหน้าเราก็แม็กเมคอัพ ที่ถ้าไป search ดูใหญ่มากกล้ามเราใหญ่มากเราไม่กลัว
อ่า แต่โบก็ผอมลงเยอะเลยตั้งแต่กลับมาจากอังกฤษ
โอ้หุ่นดีนะ
ว่าออกกำลังกายด้วยกัน
เออ
ไม่ออกกำลังกายเลยแต่ว่าเราก็มีตัวช่วยดีๆของเรา
อืมจะมีผลิตภัณฑ์หรือเปล่าครับ
อุ้ยต้องรอดูนะคะ
เออ
ค่ะเดี๋ยวจะ หุ่นดีได้เพราะว่ามีตัวช่วยที่ดี
เอาล่ะพรีเซนเตอร์ก็เข้า
เอ้า เอาโฆษณาเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เอาแหละเปิดตัวตอนไหนบอกเลยอ่ะ
เขายังไม่บอก
แต่ว่าก็ดูแลตัวเอง
แต่เขาดูแลตัวเองแล้วก็มีคุณพี่เขาช่วยด้วย แล้วก็พี่เล็กก็ช่วยควบคุมอาหารด้วยแล้วก็มีเขาคนนั้นช่วยด้วย
อย่างเวลาคนชมมากๆว่าเราผอมลงรู้สึกไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่า
ชอบบูลลี่อะไร
ก็เคยบอกแล้วว่าขนาดอ้วนยังน่ารักขนาดนั้นแล้วถ้าผอมจะขนาดไหน
เออ
ไม่เคยตายไหม
อ่ะพี่โบล่าสุดไปโบไปรำกฐินมาที่นครพนมมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ดีมาก ไปรำไปรำกฐินมาเจอเพื่อนเจอเพื่อน
<laughs>
อ๋อ ไปรำกฐินมาคือ ตลกมากค่ะพระอาจารย์ส่งเพลงมาให้หนึ่งเพลงใช่ป่ะคะ
เออ
แต่พอวันรำเป็นเพลงหนึ่ง
เออ
โบก็เลยเอ๊ะที่ซ้อมกันหน้ากระจก
ไม่ใช่เพลงนี้
ไม่ใช่นี่นะคะพระอาจารย์พระอาจารย์อ๋อเพลงนี้ค่ะปีเจ็ดเดือนเจ็ด
ก็ก็ก็แสดงว่าหน้างานก็คืออินพไว้เอง
ใช่
โอ
แต่แต่ก็ก็ดีตรงที่ว่า
้ แต่มันก็ลงจังหวะ
มันไม่ได้ยากแล้วก็งานเขาไม่ได้แบบ
ซีเรียส
แสงสีสีเสียงอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเป็นกันเองก็คือเป็นแก๊งแบบพี่ๆแม่ๆชาวบ้านอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคนแบบว่าคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยกันรำมาช่วยกันทำบุญอะไรเงี้ย
สีสัน
อืมวันนั้นได้
อืมเพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้มีค่าตัว
ได้ยอดไปเท่าไหร่เยอะไหม
ได้ไปสองล้านมั้งคะแบบรวมกับของพี่ๆนักแสดงหลายคนด้วยอะค่ะใช่
เออ เลขสองตัวข้างหลังเท่าไหร่ครับ
คือเออมันเขาไม่ได้อยากดูข้างหน้าไงเขาอยากดูข้างหลัง
ข้างข้างหลังตอนนั้น ข้างหลังตอนนั้นกฐินเลขอะไรนะ จะจำได้ป่ะสี่หกหรอ
ทีน่าบอกว่า
แต่ว่าที่หวยออกอะมันออกหนึ่งหกเพราะว่าห้องโบ
อ๋อออกไปแล้วเหรอ
สามหนึ่งหก ออกหกหนึ่งหนึ่งหกอะไรสักอย่างแล้วว่าผีมาหลอก อืมอ๋อออก แปดหนึ่งสองค่ะ เลขเลขท้ายของกฐินแปดหนึ่งสองแต่ไม่รู้ว่าจะงวดไหน
เนี่ยล่าสุด
อ้าว
จะมี plan ไปรำอีกไหมคะใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจว่าจะมี plan ไปรำอีกไหมแต่ว่าแต่ว่าต้องต้องรอดูนะคะ
เออ
เนี่ย
ล่าสุด คอนเสิร์ตแอนอรดีมา
เออไอเสิร์ตเราก็ไปร่วมด้วย
เอ อนี่แหละนี่
หนึ่งใน guest คนสำคัญเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ สนุกค่ะ แล้วก็ happy ที่ได้ทำงานกับฝั่งพี่แอนอรดีค่ะ ค่อนข้าง
อืม
พี่เขา professional มากแบบร้องเพลงแบบไม่ใส่เอียร์เลยอะไรเงี้ย คือเราอ่ะยังต้องใส่เอียร์เพราะบางทีแบบลูกทุ่งเนี่ยเราไม่ได้ถนัดขนาดนั้น
เออ
เอียร์ไม่ดัง
เออ
บอกว่าอ่าให้มันเกิดแต่กับฉันนี่แหละ แต่ก็แบบทุกอย่างก็ผ่านมาด้วยด้วยดี
เออสายหมอลำก็คือตัวเราเลย
เราชอบอยู่แล้วหน้าฮ้าน แต่ว่าเนื้อมันอาจจะไม่ครบ
เออ
เออ
ครับ
เขามีโอกาสบอกว่าเหมือนเขาจะเชิญเราไปขึ้นเวทีหมอลำด้วย
ใช่ใช่ก็ก็มีถ้ามีโอกาสก็ยินดีอะค่ะไปได้ทุกเวทีเลย
จะได้เห็นคุณโบร้องลำกรไหมคะ
อาจจะยังนะ
อืม ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าจะร้องได้ไหมเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายๆลำกลอนมันยาก
อื
เหมือนเราไป
ม